สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาปลูกดอกทิวลิปเป็น EP ที่ 1 นะคะ ก็คือวิธีการปลูกหัวทิวลิปลงกระถางนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะใช้ดินที่เราจะใช้ปลูกนะคะ ว่าควรจะเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีหัวทิวลิปก่อนนะคะ แล้วก็มีกระถางนะคะ กระถางเนี่ยเราจะใช้เป็นกระถางใหญ่ แล้วก็เราปลูกรวมก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะใช้เป็นกระถางเดี่ยวแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการปลูกแบบปลูกแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้กระถางที่มีขนาดที่เล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เป็นถุงนะคะ ถุงพลาสติกนะคะ ถุงร้อนนะคะ แล้วก็มีเป็นยางรัดนะ ใครจะใช้เป็นเชือกก็ได้นะคะ โอเค ต่อมาเรามาพูดถึงวัสดุปลูกนะคะ วัสดุหรือว่าดินที่เราจะใช้ปลูกนะคะ วันนี้เนี่ยมุมเกษตรใช้ดินที่มีส่วนผสมของพิทมอสนะคะ เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวผสมกับแกลบนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นดินปลูกของมุมเกษตรเนาะ เขาก็จะร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงวิธีการปลูกนะคะ ปลูกเขาลงกระถางนะคะ วิธีเอาลงกระถางเนาะ เราก็จะต้องใช้เป็นอะไรที่สามารถที่จะรองก้นกระถางได้เพื่อที่จะไปปิดรูระบายนะคะ กระถางพวกนี้เนี่ยเขาจะมีรูระบายน้ำนะคะ เราก็ใช้เป็น ถ่านก็ได้นะ แต่มุมเกษตรนี่ไม่มีถ่านนะคะ ก็จะใช้เป็น มะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถางนะคะ ถ้าใครที่มีหินภูเขาไฟไซส์ใหญ่ก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ดินของเราลงไปนะ ใส่ดินลงไปนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหัวมาลงปลูกนะ ถ้าใครที่อยากจะใส่เป็นออสโมโคสลงไปด้วยก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วหัวทิวลิปเขาเนี่ยมี หัวทิวลิปเขาเนี่ยสะสมอาหาร อยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือว่าใครที่จะใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาหัวทิวลิปของเราวางลงไปนะ เวลาที่เราใส่ดินลงไปในกระถางเนี่ย เราไม่ต้องใส่เต็มนะคะ ถ้าเราใส่เต็มแบบนี้เนี่ย เราจะต้องขุดเขาแบบนี้แล้วก็ค่อยฝังลงไปแบบนี้ บางทีถ้าเรากดลงไปอาจจะทำให้หัวของเขาเนี่ยช้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ ดินลงไปพอประมาณนะคะ จากนั้นเราก็กลบหัวทิวลิปของเรานะคะ กลบลงไปแบบนี้นะคะ จะให้เหลือหัวขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะกลบมิดเลยก็ได้นะคะ ทิวลิปสามารถที่จะปลูกยังไงก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขางอกแบบนี้แล้วเนี่ย เราควรที่จะ ปลูกเขานะคะให้ หน่อของเขาเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะ หลังจากนั้น เราก็จะเอาเขาไปแช่ยากันรานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกของมุมเกษตรเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแกลบด้วยนะคะ เราจะกลัวเชื้อรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเขาไปแช่ยากันรานิดหนึ่งนะคะ ยากันรานะคะ ยากันราเนี่ยเราจะใช้เป็นเคมีก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่ใช้เคมีก็สามารถที่จะใช้เป็นไตรโคเดอร์มาได้นะคะ ปกติมุมเกษตรใช้ไตรโคเดอร์มานะ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้ทำไตรโคเดอร์มาไว้นะคะ ก็เลยใช้เป็นยากันราแบบเคมีนะคะ เราจะแช่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะลดเขาก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่แช่ก็ลดนะคะ ใส่น้ำผสมยากันราแล้วก็ลดเขาได้เลยนะคะ หลังจากที่เขาดูดน้ำนะคะ จนทั่วหน้าดินหรือว่าชื้นจนทั่วหน้าดินแล้วเนี่ย เราก็จะยกเขาขึ้นมา วางให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ วางให้เขาสะเด็ดน้ำให้ดินหมาดๆนะคะ ชื้นชื้นชื้นก็พอนะคะ หลังจากที่ เขาระบายน้ำออกหมดนะคะ ดินเขาแค่ชื้นๆนะคะ หมาดๆ แล้วเราก็เอาเขามาใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาเขามาบ่มต่อในตู้เย็นแบบนี้นะคะ เราจะบ่มต่อไปจนกว่ายอดเขาหรือว่าหน่อของเขาเนี่ยจะสูง 2-3 นิ้วนะคะ แล้วก็เราถึงจะสามารถเอาเขามาเลี้ยงต่อข้างนอกได้นะคะ หรือว่าใครที่อยู่ห้องแอร์นะคะ ก็สามารถที่จะเอาเขาไปเลี้ยงในห้องแอร์ได้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงในห้องแอร์เนี่ยก็คือเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า แล้วก็เวลาที่ดอกของเขามาเนี่ยเขาจะบานได้นานนะคะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาปลูกทิวลิปแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงทิวลิปมีข้อแนะนำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าใครที่มีประสบการณ์หรือว่ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงทิวลิปนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะทยอยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ